ครับต้นเนี้ย แรกๆเนี่ยโทรมมากเลยตอนที่มาทำครั้งแรกเนี่ยกิ่งนี้แห้งทุกกิ่งเลยนะครับ กิ่งแห้งปลายปลายยอดนี่จะไม่มีใบ ไม่มีใบให้เลยสักใบ แล้วเราก็มาทำมาฟื้นฟูเรื่อยๆจน จนกระทั่งเอาผลผลิตได้ แต่ลูกลูกทุเรียนเนี่ย ไม่มีไม่มีโทรมตามต้นเลยนะครับเราดูแลถึงขนาดว่า ผลผลิตออกมาเท่าเท่ากับต้นอื่นที่ว่าสมบูรณ์ได้ครับ
ส่วนที่เขาสมบูรณ์
โดยโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของยูนิไลฟ์เนี่ยแหละครับอืม
อืม
ตอนแรกมียาอีกตัวหนึ่งหนูก็ถ้าถ้าถ้าคุณนกไม่มาหนูก็ใช้แล้วค่ะ เป็นยาตาเลื่อย
<laughs> กำลังกำลังคิดอยู่ว่าจะไม่ไหว
ใช่ค่ะกำลังจะเตรียมหาเลื่อยแล้วค่ะเพราะว่ามันคงไม่ไหวแน่ๆ ก็เคยก็เลยปรึกษาคุณนกก่อน คุณนกบอกว่ามันยังไหว หนูก็เชื่อใจค่ะ ยูนิไลท์จัดการ ทีนี้พอหนูเชื่อใจผลออกมาก็คือ ทั้งได้ทั้งลูก แล้วใบเขาดีขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ใบที่เขาไม่สมบูรณ์เขาเริ่มกลับมาสมบูรณ์ นี่แหละเราถึงเลิกใช้ยาตาเลื่อย
อืม
ตอนนี้เราใช้ยูนิไลท์แทนแล้วค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ รายการนกกระทิบินชมสวน จะพามาชมสวนทุเรียน บ้านคอกม้าตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมือง จังหวัดตราดค่ะ วันนี้มาพบกับ อ่า ครอบครัวนะคะ สวนทุเรียนแล้วนะคะ แนะนำตัวเองหน่อยคุณแม่ก่อน
สวัสดีค่ะ ยุพินค่ะ <chuckles>
ครับ ผมนอมฮะ เป็นครอบครัวหัวหน้าครอบครัวครับ
ครอบครัว ค่ะหัวหน้าครอบครัวนะคะ
ครับสวัสดีครับผมติ่งครับ
ลูกชาย และคนสวย
สวัสดีค่ะ น้ำค่ะ
ค่ะ ทีนี้เรามารู้จักยูไลท์ได้ยังไงล่ะคะ
คือครั้งแรกปลูกทุเรียนนะคะ สิบแปด ไร่ โดยที่ว่าไม่เป็นกันเลยค่ะ แล้วก็ สองร้อยสิบ ต้นไม่ได้ผลค่ะ คือตายแล้วก็แซมมาเรื่อยๆ ก็ยังไม่ได้ผล จนกระทั่งมีคนรู้จักค่ะ เขาก็มาแนะนำให้พี่นกไปดูที่สวนให้ ก็พี่นกก็เลยให้ใช้ยาตัวนี้ค่ะ ของยูนิไลฟ์ แล้วก็ลองใช้มาเรื่อยๆ ก็ประสบความสำเร็จค่ะ แล้วก็ตอนนี้เจริญเติบโตดี <chuckles> เพราะยูนิไลฟ์ <chuckles>
<laughs> แล้วทำไมน้องๆนะ น้องติ่งกับน้องน้ำน่ะ ถึงมาทำสวนทุเรียนนะคะ
เพราะว่า พ่อกับแม่เขาไปเช่าสวนแล้วก็เปิดโอกาสให้ผมทำนะฮะ แล้วทีนี้ ก็ก็ก็ต้องศึกษาไปเรื่อยๆจากจากยูนิไลฟ์เนี่ยนะครับ แล้วก็มีคุณนกช่วยช่วยเป็นเทรนเนอร์ให้อีกทีหนึ่งครับ
คุณพ่อเห็นผลงานแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ด้วยแรงบันดาลใจของลูกๆนี่แหละครับ ผมก็ได้ผลักดันขึ้นมา แล้วเขาได้ใส่ใจตรงนี้มาก คือเขาจะเวียนดูทุกวันฮะ ยามกลางคืนเขาก็ยังออกไปดูทุเรียนนะครับ
กลางคืนก็ยังไปดูเลยนะคะ แบบถือว่าเป็นความตั้งใจมาก และผลงานเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
ก็เยี่ยมค่ะ ดีมาก <chuckles> ปลื้มใจ
เยี่ยมมาก ภูมิใจด้วยนะนะภูมิใจกับลูกๆที่ได้ทำนะคะ
<chuckles> ภูมิใจ ที่เราได้สามารถได้ปล่อยมือให้เขาทำตรงนี้มาได้ โดยที่ว่าทั้งๆที่ว่าไม่เคยเป็นเลย
ไม่ไม่เคยทำเลย
ไม่เคยรู้จักสวนว่าทำแบบไหน ทำได้ระดับนี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ
ที่บ้านไม่เคยมีพื้นฐานเกี่ยวกับสวนมาก่อนนะฮะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยปลูกสามต้น อาทิตย์เดียวตาย ท้อเธอท้อเลยไม่เอาแล้ว พอทีนี้เราพอเราเป็นคนขายผลไม้ เราอยากมีผลผลิตขายเอง
อืม
ทำยังไงให้เราได้ต้นทุนถูก
อืม
เราก็ต้องทำเอง แม่ถามเอาไหม เอา ทีนี้พอเอาแล้วเราจะปล่อยทิ้งขว้างไม่ได้
อืม
เราก็ต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ทีนี้
อืม
หนูก็ได้ผู้ช่วยที่ดีอย่างคุณนกนี่แหละค่ะ มาบอกผลิตภัณฑ์ แล้วก็บอกการรักษาการใช้ยา บอกแม้กระทั่งการบำรุงดิน ดูราก ดูใบ ดูต้น คุณนกสอนหมดเลย
อืม
หนูก็จำมาจากคุณนกเนี่ยแหละค่ะ
สุดยอดมากนะคะ เป็นความภูมิใจของผู้สอนนะคะ คือยูนิไลฟ์เราใส่ใจชีวิตเกษตรกร เราอยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกคนนะคะ อ่า มีความสำเร็จในการทำทุเรียน เล่า เล่าประวัตินิดนึง ไอ้สวนทุเรียนเนี้ยก่อนที่เราจะมาเป็นวันเนี้ย มันเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นของคนอื่นมาก่อนนะคะ แล้วเขาไม่ทำทีนี้เขาทำไม่ไหว
เขาทำไม่ไหว
พอเราเข้าไปเราก็ต้องเริ่มต้นใหม่หมดเลย ด้วยที่ความเป็นทุเรียนโตแล้ว เราไม่ได้ดูตั้งแต่แรก เราก็ต้องไปปรับดิน
อืม
ปรับต้น
ค่ะ
ทำทุกอย่างใหม่ แล้วก็ทำให้เป็นแผลได้ด้วย หนู <laughs> แต่ทีนี้พอมันเกิดเหตุเป็นแผล เป็นโรคขึ้นมา หนูก็ต้องมาลำบากคุณนกว่าจะต้องรักษายังไง พอได้วิชาจากคุณนกมา หนูก็เอามาดัดแปลง โดยการลดต้นทุนของหนูอีก ทำให้หนูลดต้นทุนได้เยอะ แล้วก็ต้นมันก็ดีขึ้น คุณนกก็จะสอนว่าทำยังไง แต่งยังไง แต่งดอกยังไง แต่งลูกยังไง แต่งกิ่งยังไง ทีนี้ต้นมันก็เลยดีขึ้นจนเป็นที่น่ารักของคุณนกเนี่ยแหละค่ะ
สวยยังไงดียังไง เดี๋ยวไปชมกันค่ะ
ตอนได้มาต้นโทรมค่ะ ใบเยอะใบหนา แต่ใบไม่มีใบไม่ไม่ไม่สมบูรณ์นะคะ ใบเขาจะแห้งๆด้านๆอันไหนแห้งก็แห้ง อันไหนด้านก็ด้าน อันไหนเหลืองก็เหลืองเลยอย่างเงี้ยค่ะ ทั้งยอดก็แห้ง ดินก็ไม่ดีดินแข็งด้วยค่ะ คือรากรากฝอยอะค่ะ ไม่มีเลย
พอพอ
แล้วถามจริง สวนแย่ขนาดนั้นนะไปไปเอาสวนขนาดนี้มาละคะ
<laughs>
สงสัย
คือเรามองแล้วมันมันน่าน่าจะยังฟื้นได้ครับผมในความคิดเรานะ
ฮะ
น่าน่าน่าจะยังกู้ได้
เอ่
มัน
อ
<laughs> ก็เลยก็เลยลองดูอ่ะลองดูได้ก็ปรึกษาพี่นกด้วยใช้ยายูนิไลท์ด้วยอะไรเงี้ยเราก็มีความมั่นใจครึ่งหนึ่งแล้วว่าว่าน่าจะได้ครับ
มัน
อ๋อ
อ่าก็เลยเอาตัดสินใจเอาก็เอาเงี้ยครับจะตัดสินใจให้แม่เช่าให้ครับ <laughs> ครับแล้วเราก็ทำ
อ่า ให้แม่เช่าให้ อยากเล่าอยากเล่านิดนึงนะตอนที่เขาได้สวนมาเนี่ย พอเขาได้สวนมาวันแรกเลยนะเขารีบไปเรียกมาเลยค่ะ มาเรียกนกมาดูสวนเลยเดี๋ยวดูภาพนี้นะคะสภาพสวนก่อนที่จะเป็นวันเนี้ยเป็นอย่างในภาพเนี้ยเลยค่ะ
<laughs> ใช่
ขั้นตอนแรกเลย เรียกรากก่อน
อืม
เรียกรากก่อนให้ให้ใบเขาสมบูรณ์ แล้วเราก็ค่อยมาบำรุงใบ ชุดสะสมอาหารอย่างเงี้ยเราก็จะ เพราะว่าพอดีช่วงที่เราได้มาเนี่ย มันจะเป็นช่วงกำลังสะสมอาหาร กำลังจะต้องสะสมอาหาร
อ๋อ
ช่วงต้องเตรียมเอาดอกแล้ว
จะเตรียมเอาดอกเราก็ต้องทำทั้งสะสมอาหาร แล้วก็เรียกรากไปด้วย เราก็เลยต้องไปปรึกษาคุณนก คุณนกก็ให้คำแนะนำที่ตรงกับโรคมากๆเลยค่ะ เราก็เลยสามารถทำออกมาได้จนถึงขนาดนี้ค่ะ
ครับ
ฮะ
จากที่หนูไม่เคยเห็นรากแดงๆฝอยๆเลยนะคะ มาตัดหญ้าทีนึง เจอรากทีเดียวโห ไม่อยากตัดแล้ว อยากให้รากมันอยู่อย่างนี้ กลัวโดนราก เพราะรากมันเยอะมากค่ะ พอเรียกรากเสร็จอยากเอาลูกเลย <laughs> ทีนี้มันก็ พอถึงเวลาคุณนกก็จะหยุดล้างต้นก่อนละ ก็จะให้หนูมาสะสมอาหาร เตรียมสะสมอาหาร เตรียมต้นให้พร้อม สูตรที่เราจะเอาลูกก็ต้องเป็น เก้าเก้ายี่สิบเก้า
ต้นประมาณนี้ก็จะครึ่งกิโลต่อต้นครับใส่แล้วนี่สามวันนี้เห็นเลยนะความแตกต่างนะครับปุ๋ยปุ๋ยตัวนี้ครับอืมใบนี่เปลี่ยนเลยครับใบนี่เปลี่ยนสีนี่เขาจะเงาขึ้น เหมือน เหมือนสดชื่นขึ้นนะครับ <chuckles>
โอ้โห
เขาจะมี มันจะเหมือน
อืม
พูดภาษาชาวบ้านเราเหมือนผีหลอกอะค่ะ
<chuckles>
ก็วันนี้ใบจะเหี่ยวๆเฉาๆ พอเราใส่ปุ๋ยวันนี้ นับไปสามวันเรามามองใหม่ เขาจะมีความแตกต่างเลยใบเขาจะเหมือนฟื้นต้นมาใหม่เลยค่ะ เขาจะใบเขียวเข้มเงา พอโดนแสงหน่อยเงาวับเลยค่ะ เอาจนชาวบ้านขี่เวียนมาดูเลยค่ะว่า
อืม <chuckles>
ทุเรียนอะใส่อะไร แต่จริงๆแล้วแค่ใส่ปุ๋ยแค่นั้นเองค่ะ
อือฮึ
ใส่ปุ๋ยแค่สามวันแล้วเรามามอง
โอ้โห
เพราะว่าเราต้องดูการเปลี่ยนแปลงของเขาด้วยว่า ถ้าใส่แล้วจะเกิดผลยังไง เพราะว่าบางสวนนะคะ เขาก็ไม่ใส่นะ เขากลัวแตกใบ แต่ของยูนิไลฟ์ไม่แตกใบค่ะ แต่ทำให้ตัวใบที่เขาเขียวกระด้างกระด้างเขาจะเขียวเข้มมันเลยค่ะ แล้วใบเขาจะหนาแบบจับนี่ดังกรึบเลยค่ะ
อ
เยี่ยมืมากเลย
ม
จับนี่ดังกรึบเลยนะคะ แข็งนะคะเนี่ย
อืม
ใบเขาจะหักได้กรอบอย่างนี้เลยนะคะ
อืม
แต่ไม่ใช่ใบแห้งนะคะ มันเป็นใบหนา ใบหนาค่ะเนี่ย อันนี้คือเพิ่งใส่ไปเมื่อสามวันที่แล้วเนี่ยค่ะ ใบจะ
ใบใหญ่มากเลยนะ
ใช่ใช่
ใบใหญ่
เทียบ
ใบใหญ่
<chuckles>
นิ้วดูที่เทียบนิ้ว
เทียบกับมือจะฝาไงเนี่ยเราดูดูค่ะ ใบเขา
เทียบกับ
<chuckles>
อย่างนี้
มือใหญ่จะเท่ามือเลยนะคะ <laughs> จากต้นโทรมแล้วเป็นต้นให้ผลผลิตเนี่ย
ใหญ่กว่ามือ
ครับ
มันมันมีอะไรที่เรารู้สึกว่าเราประทับใจมาก
อา ขั้วใหญ่ครับ ขั้วเขาจะใหญ่มากเลย แล้วลูกเขาจะเขียวสวย แม้แต่ทรง ทรงยังได้เลยนะครับเนี่ยครับ <chuckles> ไม่น่าเชื่อครับ
การออก
<chuckles>
ออกลูกครั้งแรกทรงได้
ใช่
ใช่
ซึ่งปกติออกลูกครั้งแรกลูกจะเป็นแค่
เป็นเค
ใช่ครับ
โบ
ที่แรกก็คิดนะว่าเราแตกต่างจากเขาหรือเปล่า เออ ลูก ลูกเรายาวกว่าเขา แต่ก็พอถามไปถามมา อ้อ เขาบอกว่าขั้วใหญ่ก็ดี ลูกยาวก็ดีครับ <chuckles>
คือเป็นทรงที่เขาต้องการ เขาอยากได้
ใช่ครับ <chuckles>
แต่เขาไม่สามารถทำได้
โอ้โห
แต่เราอะไม่เหมือนเขา เราก็เลยคิดว่าของเรามีปัญหา
อือ ใช่
แล้วของเราอะหนามไม่แดงแบบสวนอื่น
ถือว่าเป็นข้อดีมากเลยนะคะเพราะว่าตอนแรกอะทุกคนเจอวิกฤต
ใช่
เปิดตาดอกรุ่นแรกไม่ได้ดอก
ใช่ครับ
แต่เราก็ได้มาจำนวนหนึ่ง
ใช
อ่า
่
ตอนนี้แหละไอ้สองรุ่นเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาเรียกว่าต้นทุนคืนและ
ใช่ครับ
กำไรนิดหน่อย
<chuckles>
แต่ที่เหลือกำไรล้วนๆเราไปดูกัน
ใช่
ตั้งแต่รุ่นหางแย้ปัดดอกรุ่นดอกหางแย้ของเราร่วงน้อย
ร่วงน้อยด้วย
ใช่ ของคนอื่น เท่าที่หนูไปสืบเสาะจากสวนอื่นๆมาร่วงเยอะกว่าเราเยอะเลยค่ะ แล้วเขาตรงเนี้ยค่ะพวกเขาตรงเนี้ยค่ะ มันจะแดงๆเขาก็เลยเหมือนไม่สมบูรณ์เหมือนอาหารที่เขาสะสมมาไม่พอ
อ๋อ นี่ ขั้วเราเขียวสวยใส
ใช่
แล้วก็หนามเราเขียว
ครับ
ถูกต้องค่ะ
เคล็ดลับที่เราจัดการสวนแล้วทำให้หนามมันเขียว ลูกมันโต ขั้วมันใหญ่น่ะ เราทำยังไงบ้างอะคะ
ก็ยาเลยค่ะ ยูนิไลท์นี่แหละ ทำให้สม่ำเสมอ ทำให้มีวินัย อย่างวันนี้ อ่า เราฉีดท้องกิ่ง ห้าวัน
ค่ะ
ห้าวันเราก็ต้องมาใส่ใบเหมือนกัน ทั้ง ทั้งใบทั้งท้องกิ่งเราอย่าทิ้งเขาเลยค่ะ
อ๋อ ค่ะ
แล้วสำคัญคือต้องจำปุ๋ยว่าปุ๋ยเราใส่กี่วันแล้วเราใส่อีกที คือเราจะไม่มีเกินไม่มีขาดอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คือเราทำแล้วตามขั้นตอนเป๊ะ
เป๊ะ
ครับ
ค่ะ
สวนนี้ทำตามขั้นตอนเป๊ะนะคะ
อือฮึ
และที่สำคัญผลงานก็เลยเป๊ะ
ครับ
ต้อง
นะคะ
ผม
ใช่
ก็คือขั้วใหญ่หนามเขียวลูกใหญ่ฝ่า
ใช่ใช่
ต้นดูสดสมบูรณ์นะคะ
ใช่
อย่าลืมติดตามรายการนกกะทิบินชมสวน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ให้นกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ